ราศีกันย์กับคู่รักทั้ง 12 ราศีนะคะ สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot วันนี้เราจะมาดูว่าคู่รักของแต่ละราศีเนี่ยเมื่อเข้าคู่กันแล้วนะคะ คู่ไหนจะ มีความเข้ากันได้ในเรื่องใด คบกันแล้วรุ่งด้านไหนทำยังไงให้รุ่งนะคะ แล้วก็มีข้อควรระวังอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ราศีกันย์กับคู่รักทั้ง 12 ราศีกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูนะคะ ระหว่างราศีกันย์กับราศีเมษนั่นเองนะคะ ด้วยความเป็นกันย์เนี่ย ก็จะมีความเป็นระบบระเบียบเมื่อเจอกับราศีเมษนะคะ นั่นก็คือเจอกับความร้อนแรงนั่นเอง ความเข้ากันได้ กันมักจะรักความเป็นระเบียบใช่ไหมคะ ส่วนเมษเนี่ยก็คือแบบเหมือนเป็นสายพุ่งชนอะตอนแรกก็อาจจะงงๆว่าเอ๊ะแล้วเราจะเข้ากันได้หรอ แต่ถ้าปรับใจนิดๆเนี่ยคู่นี้จะกลายเป็นทีมเวิร์กที่ว้าวมากเลยนะคะ คบกันแล้วเนี่ยรุ่งด้านใด นะงานที่ต้องลุยแล้วก็จัดการเช่นธุรกิจสตาร์ทอัพร้านอาหารหรือคาเฟ่แนวแปลกใหม่นะคะอะไรก็ได้ที่เป็นแบบธุรกิจ ที่อาจจะเป็นอะไรที่แหวกแนวสักนิดนึงนะคะ เมษเนี่ยเขาจะกล้าคิดนะ แต่ว่ากันเนี่ยจะมีความกล้าในการจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำยังไงให้รุ่งก็ให้เมษเป็นฝ่ายคิดริเริ่มนะคะ ความสร้างสรรค์ ส่วนกันก็จะเป็นคนตามเก็บรายละเอียด ตรงนี้ถ้าตั้งเวลาสื่อสารอย่างใจเย็นสัปดาห์ละ1วันนะจะ work มากๆเลย นี่ข้อควรระวังคืออะไรนะคะเมษก็อาจจะหงุดหงิดนะคะถ้ารู้สึกว่าถูกบ่น ส่วนกันเนี่ย อาจจะเครียดได้นะถ้าเมษเปลี่ยนแผนอย่างกระทันหัน เช่นคู่รักสายลุยนะคะเปิดฟู้ดทรัคด้วยกัน เมษคิดเมนูใหม่กันดูต้นทุนกำไรแล้วก็ จัดรอบรถออกอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ <coughs> ค่อนข้างที่จะแบบไปกันได้สวยเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เราลองไปดู ระหว่างราศีกันกับพฤษภกันบ้างนะคะกันกับพฤษภ อันนี้เป็นคู่ธาตุดินนะดินคู่กับดินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความมั่นคงไม่หวือหวาแต่ว่าแน่นแฟ้นมากๆเลย มีความเข้ากันได้ก็คือ คู่นี้เนี่ย จะเป็นคู่ของความเรียบง่ายที่แสนจะอบอุ่นนะคะต่างคนต่างนิ่งแต่ลึกๆก็คือใส่ใจกันแบบไม่ต้องพูดเยอะ คบกันแล้วเนี่ยจะรุ่งด้านใดนะคะคือจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันบางทีก็ลงทุนในบ้านนะคะอสังหาที่ดิน ฟาร์มนะคะหรือธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพอาหารคลีนก็ได้ ทำยังไงให้รุ่งนะคะก็จะมีช่วงเวลา slow life ร่วมกันนะเช่นการปลูกต้นไม้ชงกาแฟอะไรแบบเนี้ย มีการแชร์ความฝันนะคะในระยะยาวไว้ตรงกลางแล้วก็ช่วยกันเดิน ส่วนข้อควรระวังนะคะสำหรับกันกับพฤษภ บางทีเนี่ยมันเหมือนมีการชินกันมากเกินไปจนขาดความโรแมนติกก็ได้นะคะ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างอาจมีในเรื่องของความดื้อเงียบเวลาไม่พอใจกันเพราะฉะนั้นอาจจะต่างคนต่างเงียบได้ เช่นคู่รักที่อยู่เงียบๆนะคะในบ้านไม้กลางสวนถ้าจะให้ดีก็ ตื่นเช้ามาชงกาแฟนะคะเก็บผักหลังบ้านอ่านหนังสือไปคนละเล่มอะไรแบบนั้นเลย นี่เราไปดูนะคะคู่ที่3ก็คือ กันกับมิถุนนะคะกันกับมิถุน จะเป็นลักษณะของ คิดไว กับคิดลึกนะคะถ้ามองให้ดีก็คือเหมือนคู่สมองทองคำนะ ความเข้ากันได้ก็คือแบบเหมือนฉลาดทั้งคู่นะคะแต่คนละสไตล์นะ มิถุนเนี่ยจะไอเดียบรรเจิดแต่กันน่ะจะชอบเอาไอเดียนั้นน่ะมาทำให้เป็นจริง ทีนี้คบกันแล้วจะรุ่งด้านใดนะคะพวกงานเขียนงานคอนเทนต์คอร์สออนไลน์เนี่ยจะ work นะคะหรือว่าธุรกิจที่ต้องใช้ทั้งสมองซีกซ้ายและซีกขวาทั้งคู่จะแบบเหมือนกับสมดุลกันได้ดีมากๆนะคะ นี้ทำยังไงให้รุ่งมิถุนอาจจะเสนอไอเดียได้เต็มที่แต่ก็ต้องเปิดใจให้กับกันได้ให้กันได้จัดการนะ แล้วกันก็ต้องปล่อยให้มิถุนเนี่ยได้ลองนะคะ อาจจะไม่ต้องสมบูรณ์แบบเสมอไปอ่ะ ทีนี้ข้อควรระวังนะคะมิถุนอาจจะหายตัวบ่อยหน่อยจนทำให้กันต้องวิตกกังวลนะคะ เพราะว่า มีในเรื่องของมิถุนนี้จะเป็นความเร็วนะคะเหมือนลม มาเร็วไปเร็วแต่ว่ากันเนี่ยจะมีความละเอียดมากๆเพราะฉะนั้นความเร็วกับความละเอียดบางทีมันก็อาจจะปะทะกันได้เหมือนกัน มิถุนเนี่ยมีความเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะส่วนกันเนี่ยคนที่จะคอยควบคุมนะเพราะฉะนั้นถ้าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ก็ดีนะคะเหมือนกับเป็นกันเป็นคนควบคุมตารางโพสต์ตัดคลิป คุมต้นทุนอะไรแบบเนี้ย เป็นคู่สร้างคู่คิดได้ดีทีเดียวนะคะ เรียกว่าขยับเมื่อพร้อมแล้วก็พุ่งแรงเลย ราศีต่อไปนะคะระหว่างกันกับกรกฎบ้างนะกันกับกรกฎเนี่ยเหมือนกับ มีความแบบประณีตแล้วก็จิตใจอ่อนไหวนะคะ กันเนี่ยคือมีความประณีตนะส่วนกรกฎเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนไหวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นคู่ที่แบบสร้างความอบอุ่นได้ดีนะ ความเข้ากันได้เหมือนกับว่าทั้งสองเนี่ยรักการดูแลนะคะ แล้วทั้งคู่ก็จะเก็บอารมณ์เก่ง เมื่อค่อยๆเปิดใจเนี่ย จะกลายเป็นความเข้าใจที่นุ่มลึกมากๆเลย ทีนี้คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะก็จะมีการสร้างครอบครัวนะคะแล้วก็ อาจจะทำเรื่องของการเปิดร้านเบเกอรี่ก็ได้นะคะหรือร้านดอกไม้หรือธุรกิจโฮมคาเฟ่อะไรเงี้ยหรือทำงานด้านจิตวิทยาการดูแลผู้คนนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะใส่ใจแล้วก็ละเอียดอ่อน ทำยังไงให้รุ่ง กันเนี่ยจะดูแลระบบจัดการนะคะแล้วก็ให้กรกฎดูแลเรื่องของความรู้สึก ของทั้งสองฝ่ายหรือว่ากรกฎเนี่ยก็จะแบบเหมือนเซนซิทีฟจะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะให้มีการแชร์บทบาทในบ้านให้ชัดเจนแต่ก็ยืดหยุ่นกัน ทีนี้ข้อควรระวังนะคะสำหรับทั้งคู่ก็บางทีเหมือน ทั้งกันและกรกฎเนี่ยเหมือนชอบเก็บอะไรไว้ในใจทั้งคู่อ่ะทีนี้ก็อาจจะเกิดเข้าใจผิดกันได้นะคะจากที่เหมือนกับ เข้าใจผิดจากสิ่งที่ไม่ได้พูดนี่แหละนะคะต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างคิดอยู่ในใจก็เลยไม่ได้พูดออกมาก็เลยคิดกันไปคนละทางได้ ก็ต้องหมั่นสอบถามนะคะว่าเธอรู้สึกยังไง นะคะไม่ใช่แค่บอกถามว่าเธอคิดยังไงถามความรู้สึกไปเลย คู่ที่มีมุมครัวในการอบเค้กด้วยกัน นะคะก็เป็นตัวอย่างของกันกับกรกฎได้นะคะกันเนี่ยจะเตรียมวัตถุดิบได้เป๊ะๆเลยส่วนกรกฎอะ แบบเหมือนจะเป็นคนที่แบบเหมือนตกแต่งหน้าเค้กให้สวยงามให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูคู่ของ กันกับสิงห์นะ กันกับสิงห์เนี่ยเหมือนกับ เวทีชีวิตอะ กับผู้จัดการเบื้องหลังนะคะถ้าลงจังหวะดีก็คือเหมือนเป็นคู่ดาวรุ่งเลยนะคะ กันกับสิงห์มีความเข้ากันได้ดีในด้านไหนนะ ดูเหมือนจะต่างกันสุดขั้วนะคะแต่สิงห์เนี่ยคือผู้ที่มีไฟ แล้วกันก็คือผู้ชงแสงให้เปล่งประกายได้สวยงาม ทีนี้คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะ อาจจะเป็นพวกงาน PR ประชาสัมพันธ์นะคะงานบันเทิงงานสื่อสารงานอีเวนต์ได้ แล้วก็กันเนี่ยควบคุมเบื้องหลังแต่ว่าสิงห์จะออกหน้าเป็นดาวเด่น เพราะว่ามีในเรื่องของแรงดึงดูดสูงนะคะเป็น แบบเหมือนกับ เป็นที่อะไรล่ะสนอกสนใจของผู้คนนะ นี่ทำยังไงให้รุ่งนะคะก็คือให้สิงห์ได้เฉิดฉายอย่างเต็มที่นะโดยที่กันเนี่ยไม่ต้องรู้สึกว่าเราโดนกบอะไรนะคะ กันเนี่ยต้องรู้สึกขอบคุณนะคะว่าสิงห์เนี่ยได้ออกเบื้องหน้าไปแล้ว นะคะ ข้อควรระวังนะคะสิงห์เขาจะไม่ค่อยชอบถูกวิจารณ์แรงๆต่อหน้านะส่วนกันน่ะก็ไม่ชอบถูกเพิกเฉยหรือดูไม่ให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นก็ต้องไปปรับตรงนี้กันจะไม่ควรไปวิจารณ์สิงห์แรงๆตรงๆนะคะส่วนสิงห์ก็ต้องดูแลกันจนไม่ให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่สำคัญแบบนี้ มีคู่รักนะคะสิงห์กันที่แบบเหมือนจัดไลฟ์ขายของด้วยกันนะสิงห์เขาพูดแบบเป๊ะปังมากส่วนกันก็แบบเหมือนจะคอยแปะลิงก์ส่งของตรวจสต็อกอะไรเงี้ยแบบไม่ให้พลาดก็จะไปกันด้วยดีเลยทีเดียว ต่อไปนะคะเรามาดูระหว่างกันกับกันกันบ้างนะคะ กันกับกันเนี่ย เรี <coughs> ยกว่าระเบียบมาเจอกับระเบียบ ถ้าใจเย็นก็คือคู่ชีวิตที่ประณีตที่สุด ความเข้ากันได้นะคะ เหมือนกับว่าเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งเพราะว่ามีโหมดคิดแล้วก็ใช้ชีวิตที่คล้ายกัน นะแต่ถ้าไม่มีพื้นที่ให้กันอาจจะกลายเป็นความตึงที่แอบกดดันได้ คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะระหว่างกันกับกัน การวางแผนชีวิตการเงิน การจัดระบบครอบครัว นะคะเหมาะกับการทำธุรกิจที่ต้องละเอียดเช่นพวกงานเอกสารงานขายของนำเข้าอะไรพวกนี้เป็นต้นนะ ทำยังไงให้รุ่งนะคะ อาจจะ งดเว้นการ ติ นะคะ แต่ว่าควรจะชื่นชมซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กันและกันอย่างผ่อนคลายอาจจะไม่สมบูรณ์แบบตลอดเวลาก็ได้นะ ข้อควรระวังนะคะอาจจะแบบเหมือน กลายเป็นเพื่อนร่วมโปรเจกต์เพื่อนร่วมงานมากกว่าคนรักอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยโรแมนติกได้เพราะมันนั่งเอาแต่วิเคราะห์อะไรแบบนี้ได้นะคะ มีตัวอย่างของคู่กันกับกันนะคะคู่ที่ทำบัญชีให้เพื่อนๆทางแก๊งใช้ Excel นะคะ แล้วก็ รู้วันครบรอบนะคะการ list ออกมาได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนเป็นต้น เราไปดูคู่กันกับตุลนะคะ กันตุลเนี่ยเหมือนกับ มีทั้ง ฝ่ายที่คิดลึกแล้วก็คิดกว้างถ้าปรับกันได้ก็จะเป็นคู่ที่ balance ความเข้ากันได้นะคะตุลจะมีเสน่ห์น่าคุย กันเนี่ยจะมีเหตุผลแล้วก็ละเอียด ตอนแรกอาจจะดูต่างนะแต่ถ้าเข้าใจกันก็จะกลายเป็นคู่สร้างที่สมดุล คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะ พวกงานออกแบบบริการธุรกิจสายศิลป์ที่ต้องมีระบบ กันจะดูแลระบบแล้วก็ตุลดูแลในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะ ทำยังไงให้รุ่ง ให้ตุลได้ใช้ความรู้สึก นะแล้วกันเนี่ยให้ใช้เหตุผลแล้วหาจุดตรงกลางร่วมกัน ให้กันรู้สึกว่า สวยอย่างเดียวไม่พอให้ตุลรู้ว่าระบบก็ต้องดูดีแบบนั้น ข้อควรระวังนะคะแบบเหมือนตุลมีความลังเลนะแต่กันนะอยากชัดเจน มันก็เลยอาจจะขัดกันในเรื่องของวิธีการตัดสินใจได้นะคะว่า ทำไมเธอดูลังเลจังอะไรแบบนี้ ไปดูกันกับ พิจิกนะคะกันกับพิจิกคือความนิ่งลึกเจอกับนิ่งเงียบ ถ้ารู้ใจกันก็คือรักที่ไม่มีใครแทรกแซงได้เลยนะคะ ความเข้ากันได้ทั้งคู่คือคนที่คิดลึกแต่ไม่พูดเยอะ นะคะคิดอย่างลึกซึ้งนะ เข้าใจกันด้วยพลังเงียบๆถ้าคลิกกันแล้วก็คือผูกพันยาวเลย คบกันแล้วจะรุ่งด้านใดนะคะ พวกธุรกิจลับอะไรที่เป็นความลับนะคะงานที่ต้องการความไว้ใจสูงนะเช่นอาจจะเป็นงานการเงินงานวิจัยการสืบสวนหรือว่าโค้ชชีวิตอะไรแบบนี้ก็ได้ ทำยังไงให้รุ่งนะคะ คุยเรื่องลึกอย่างจริงใจเป็นระยะระยะแล้วก็สร้างข้อตกลงที่ชัดเจนไม่ปล่อยให้คาดเดากันเอง ข้อควรระวังว่าต่างคนต่างเงียบจนเกิดความเข้าใจผิดได้ พิจิกอารมณ์แรงแล้วกันก็ใช้เหตุผลมากก็อาจจะสื่อสารไม่ตรงกันนะคะ เราไปดูกันกับธนูนะคะกันกับธนูนี้ถือว่า อิสระเจอกับเป๊ะนะ ถ้าคุยกันรู้เรื่องเนี่ยจะกลายเป็นพลังแห่งการเติบโตได้เลย ความเข้ากันได้ก็คือธนูเนี่ยจะมองโลกกว้าง ส่วนกันน่ะ คือการวางระบบนะคะมีระเบียบแบบแผนถ้าเข้าใจกันจะกลายเป็นแรงส่งให้กันและกันพัฒนายิ่งขึ้น คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะ พวกธุรกิจท่องเที่ยวไงเพราะธนูจะชอบในเรื่องของการเดินทางเนาะการศึกษาออนไลน์บล็อกเกอร์ ครูผู้สอน นะโดยธนูเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็กันจะวางโครงสร้างให้มันเกิดขึ้นจริง ทำยังไงให้รุ่งนะคะก็ให้ธนูเนี่ยได้อิสระตามใจบ้างแล้วให้กันเนี่ยได้มั่นใจว่าสิ่งที่ทำมันมีแผนสำรองแล้วนั่นเอง ข้อควรระวังธนูอาจจะรู้สึกถูกควบคุมได้นะ ตรงเนี้ยที่จะต้องระวังให้ดีส่วนกันอาจจะถูก มีความรู้สึกว่าถูกละเลยนะคะอย่าให้ความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้น เราไปดูกันกับมังกรนะคะเรียกว่ามืออาชีพเจอกับมือละเอียดเลยคือคู่สร้างอนาคตอย่างมั่นคง มีความเข้ากันได้นะคะระหว่างกันกับมังกรก็คือทั้งคู่จะจริงจังมีเป้าหมาย รักความมั่นคง คลิกกันเร็วนะคะในเรื่องของการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตอย่างมีแบบแผน คบกันแล้วรุ่งด้านใดสำหรับกันกับมังกรนะ งานบริการงานบริหารงานจัดวางระบบอสังหาการเงินเหมาะกับเรื่องของธุรกิจครอบครัวที่ยืนระยะยาวๆนะคะแล้วทำยังไงให้รุ่ง พูดคุยเรื่องเป้าหมายระยะยาวบ่อยๆนะคะแล้วก็หาเวลาผ่อนคลายร่วมกัน อย่าปล่อยให้ชีวิตเป็นแค่ภารกิจนะเดี๋ยวมันจะขาดความโรแมนติกไป ข้อควรระวังก็คืออาจลืมความหวาน อาจมองความรักคือหน้าที่ได้ไง ทีนี้ก็ไปดูกันกับ กุมบ้างนะคะกันกับกุมเนี่ยเรียกว่าระบบเจอกับอุดมคติ ถ้าฟังแล้วเนี่ย คือถ้ามีการฟังซึ่งกันและกันนะคะจะเป็นเหมือนกับคู่ที่เปลี่ยนโลกได้จริงนะ เป็นยังไงนะคะความเข้ากันได้ระหว่างกันกับกุม กุมเนี่ยเหมือนคนที่แบบมีความฝันไกลนะส่วนกันน่ะคือคนที่จะทำความฝันนั้นนะให้เป็นจริงจับต้องได้ขึ้นมา เพราะต่างกันค่อนข้างมากนะคะแต่ถ้ารู้วิธีสื่อสารก็จะกลายเป็นทีมที่วิสัยทัศน์สูงเลยทีเดียว คบกันแล้วรุ่งด้านใด โปรเจกต์สร้างสรรค์งานนวัตกรรมการศึกษาแล้วก็สังคม เหมาะกับคู่ที่ชอบทำอะไรแปลกใหม่แต่ก็มีความเป็นระบบ ทำยังไงให้รุ่งนะคะให้กลุ่มได้เสนอความฝันแล้วกันก็ได้สื่อสารข้อจำกัดอย่างสุภาพ นะ ข้อควรระวังมีอะไรนะคะกลุ่มบางทีหายตัวไปเพื่อที่จะไปคิดนะคะแต่ว่ากันอาจจะเครียดได้นะโดยไม่รู้ว่าหายไปทำอะไร ก็ต้องมีการยอมรับนะคะว่าบางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนบ้าง เราไปดูนะคะคู่สุดท้ายก็คือกันกับมีน กันกับมีนเนี่ยเหมือนกับความฝันนะคะความจริงกับความฝันนะกันอาจจะคืออยู่กับความจริงแต่มีนจะอยู่กับความฝัน แต่ถ้ารับฟังกันนะมันคือความรักที่ละมุนที่สุดเลยนะคะ ละมุนมากๆสำหรับคู่นี้เข้ากันได้ยังไงนะคะก็คือกันจะมีเหตุผลส่วนมีนจะมีจินตนาการ ต่างกันเหมือนดินกับน้ำอ่ะแต่ถ้าค่อยๆผสมอ่ะมันจะเหมือน กลายเป็นอะไรที่สวยงามนะเหมือนกับสร้างสวนที่สวยงามขึ้นมาเลยนะคะดินกับน้ำมันจะแบบสมดุลกันอยู่แล้ว คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะ พวกงานสร้างสรรค์แบบมีระบบอะเช่นงานออกแบบนะคะงานเขียนหนังสือองค์กรเพื่อสังคม มีนมักจะสร้างแรงบันดาลใจแล้วกันก็จะวางเส้นทางนะคะให้ราบรื่น แล้วทำยังไงให้รุ่ง ก็ให้มีนได้ฝันไปนะคะ แล้วกันก็ได้ปรับความฝันนั้นนะให้เป็นจริงขึ้นมา กันจะต้องฝึกฟังด้วยใจส่วนมีนจะต้องฝึกพูดให้ชัด นะคะมันก็จะตอบรับกันได้ด้วยดี สำหรับข้อควรระวังมีนเนี่ย บางทีไม่ค่อยชอบความจริงจังมากเกินไปนะคะแต่กันชอบไงกันมักจะไม่ค่อยชอบความเพ้อฝันเกินเหตุตรงนี้ก็อาจจะต้องปรับให้สมดุลกันนิดนึงนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะเรื่องราวความรักของทั้ง12ราศี ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะทั้งแบบไพ่ทาโร่เราก็แบบโหราศาสตร์ดวงดาวได้นะคะหรือว่าจะให้อ่าน birth chart ก็ได้เช่นกันนะ เรามีคอร์สนะคะสอนออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้เพื่อดึงดูดคนที่คุณต้องการนะคะแล้วตอนนี้ก็มีเปิดคอร์ส โทรจิตนะคะ quantum telepathy ที่คุณจะใช้การสื่อสารโดยที่ไม่ต้องออกแรงกับใครบางคนนั่นเอง ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากๆไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดี